โอเคนะคะก่อนที่จะ ลงไปรับบัพติศมาในน้ำในพิธีนี้ ก็อยากให้ พงษ์ได้พูดอะไรต่อหน้าพี่น้องนะคะว่าเวลานี้ ชื่ออะไร ชื่อเต็มบอกนามสกุล แล้วก็
อ๋อ ชื่อ
ภาษาลาวภาษาอังกฤษภาษา whatever
อ๋อ ผมชื่อสมพงษ์เมฆดาราครับ ไทยครับ <laughs> ก็วันนี้ก็
เชื่อพระเจ้าในวันไหน
ในวันที่อะไรวะ
สมพงษ์ชื่อภาษาอังกฤษนั่นพอ
พ่อเมฆดารา
เมฆดาราม
แล้วก็รับ
เชื่อพระเจ้าในวันที่ พวกเราทำ Memorial Service ให้กับ
แม่
แม่ป้าแก้วในวันนั้นนะคะพงษ์ก็ได้ต้อนรับเอาพระเยซูในวันนั้น แล้วก็สาเหตุที่ได้ตัดสินใจ ต้อนรับพระเยซูที่จะรับบัพติศมาวันนี้ เพราะอะไร
เพราะความเชื่อจาก แม่ได้บอกว่า ไม่มีอะไร รักเราเท่าพระเจ้า
เอเมน
เลยตัดสินใจแต่ว่า อาจจะ ช้าเกินไปที่แม่ไม่อยู่ แต่แม่ก็ทำเพื่อแม่แต่แม่ก็ คงจะอยู่ แลดูเราอยู่นะตอนนี้นะ
Amen.
คงไม่นานเราได้เจอกันนะแม่นะ
ถูกต้อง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 นะคิม พี่น้องรู้ไหมคะว่า มีคนหนึ่งรับเชื่อพระเยซูเนี่ยไม่ใช่ที่ว่า ข้าพเจ้าประกาศนะ ไม่ได้ประกาศอะไรกับพงแต่คนที่ประกาศกับพงคือคุณแม่ ซึ่งคุณแม่ก็ฉลองชีวิตใหม่ไปอยู่กับพระเจ้าแล้ว
Amen.
แล้วก็เป็นความต้องการของคุณแม่เช่นเดียวกันที่ฝากให้ ข้าพเจ้าและพี่น้องได้อธิษฐานเผื่อ อยากให้ลูกชายคนนี้ได้รับบัพติศมาเข้าสู่ความรอดในพระเยซู และเข้าใจว่า มีครั้งหนึ่งพงก็ป่วยใช่ไหม
ครับ
ป่วยหนักเป็นโรคอะไรนะ
โรค heart attack
Heart attack ปางตาย ปางตายเนาะ เข้าโรงพยาบาลคุณแม่ก็ บอกว่าอธิษฐานเผื่ออธิษฐานเผื่ออ่ะพระเจ้าจะให้พงมีชีวิตกลับมาอีกครั้งหนึ่งไม่ต้องกลัวเพราะว่ายังไม่ได้รับความรอดในพระเยซู ฉะนั้นความเชื่อที่พงเชื่อพระเยซูนี่ไม่ใช่ที่ใครคนหนึ่งประกาศหรือข้าพเจ้าทำไม่ใช่ แต่เป็นเพราะว่าคุณแม่เป็นผู้สั่งสอนลูกมาตลอดเหมือนที่ อาจารย์เปาโลทิโมธี บอกว่าที่ทิโมธีเป็นผู้รับใช้พระเจ้าได้ไม่ใช่อยู่ที่ว่าเปาโลแต่อยู่ที่แม่สอนและก็คุณยาย ฉะนั้นในวันนี้นะคะ ในฐานะคริสตจักรและข้าพเจ้าผู้รับใช้พระเจ้าเราจะทำพิธีบัพติศมาให้กับ พงษ์นะคะสมพงษ์เมฆดาราและก็เป็นวันในความชื่นชมเราจะอธิษฐานนะคะแล้วข้าพเจ้าจะอธิษฐานและจะพาพงไปข้างหลังนะคะ พระเจ้าพระบิดาในวันนี้เราขอ ชื่นชมยินดีในความหวังที่พระเจ้าให้กับเรา ขอพระเจ้าได้รับเกียรติทั้งสิ้น อธิษฐานทุกสิ่งในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนโอเคเราจะไปข้างหลังนะครับพี่น้อง พี่น้องเนาะ ผู้ที่ยืนต่อหน้าที่ประชุมวันนี้ คุณสมพงษ์เมฆดารา หรือว่าพอ เมฆดารานะคะเหมือนที่คำพยานว่าได้ตัดสินใจต้อนรับพระเยซูเมื่อ เดือนมกราที่ผ่านมาและได้ตัดสินใจด้วยตัวเอง ที่จะรับบัพติศมาในวันนี้เข้าส่วนในความตายกับพระเยซู ข้าพเจ้ามีคำถามสำหรับ สมพงษ์ว่า สมพงษ์เชื่อไหมว่ามีพระเจ้า
เชื่อ
สมพงษ์ เชื่อไหมว่าพระเยซูทรงเป็นพระเจ้า
เชื่อ
และ มีความเชื่อไหมว่า พระเยซูคริสต์ได้สิ้นพระชนม์ ได้ตาย บนไม้กางเขน เพื่อจะไถ่บาปของเราเชื่อไหมเชื่อ และเชื่อไหมว่าในวันที่สามพระเยซูทรงเป็นขึ้นมาจากความตายแล้วพระองค์ได้ชัยชนะ เหนือความตาย แล้วเราจะดำเนินชีวิตใหม่และเรามีเชื่อตามคำที่ว่าเชื่อและเราจะได้รอดรับบัพติศมาและเราจะได้รอดเชื่อเช่นนั้นไหม ถ้าหากว่าต้องเป็นอะไรไป ไม่ว่าคืนนี้วันไหนก็ตามมีความเชื่อไหมว่าจะได้รับความรอดไปอยู่สวรรค์กับพระเจ้า
เชื่อ
เชื่อค่ะเอเมนเราปรบมือสรรเสริญพระเจ้าพี่น้อง เพราะความเชื่อของผู้ที่จะรับบัพติศมา ข้าพเจ้าในนามผู้รับใช้พระเจ้า จึงขอให้บัพติศมากับพงศ์วันนี้ในนามแห่งพระบิดา พระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์ อะไรกันครับ เราจะอธิษฐานด้วยกันนะคะ พระเจ้าพระบิดา วันนี้ขอฝากลูกของพระองค์คนนี้ไว้กับพระเจ้า ให้พระองค์ ได้รับเขาเป็นลูกของพระองค์ตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปตามพระสัญญาของพระองค์ อธิษฐานทุกสิ่งนี้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน พี่น้องยืนขึ้นนะคะเราจะอธิษฐานด้วยกันอีกครั้ง พระเจ้าพระบิดาวันนี้เป็นความชื่นชมยินดีของเราทั้งหลายและคริสตจักรของพระองค์ ที่เราได้มีพี่น้อง ได้รับชีวิตใหม่ เข้าส่วนในความตายและการเป็นขึ้นมาของพระเยซู ลูกอธิษฐานวันนี้ขอบคุณพระเจ้า ขอถวายพระสิริแด่พระเจ้าแต่เพียงผู้เดียว อธิษฐานทุกสิ่งนี้ขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมนพี่น้องนั่งได้ รู้สึกยังไงบ้างที่วันนี้ได้รับบัพติศมา พูดความในใจนิดนึง
วันนี้ก็มีความ ภาคภูมิใจที่ได้เป็นลูกพระเจ้า นะ ก็ไม่ ตื้นตันใจไม่รู้จะพูดยังไงครับ
พูดไม่ออก
<laughs>
พูดไม่ออกใช่ไหม โอเค
อย่างนั้นก็ยังไงก็ขอให้พี่น้อง ขอบคุณที่มา ด้วยกันนะครับ
โอเค เราไม่ต้องบอกก็ได้ว่าชื่นชมยินดียังไง แต่ว่า ดูจากใบหน้า ก็รู้ว่ายินดีขนาดไหน นะคะโอเคเราก่อนที่จะอธิษฐานสุดท้ายเราจะทำพิธีมหาสนิทด้วยกันก่อนนะคะ ค่ะพิธีมหาสนิทที่เราจะทำร่วมกันในวันนี้เป็นคำสั่งสุดท้ายของพระเยซูคริสต์นะคะก่อนที่พระองค์จะ สิ้นพระชนม์พระองค์ทรงสั่งสาวกของพระองค์ว่า ให้ทำพิธีนี้เป็นที่ระลึกคิดถึงพระองค์นะคะ พี่น้องก็เปิด พระเยซูก็สั่งสาวกของพระองค์ว่าให้ทำพิธีนี้เป็นที่ระลึกคิดถึง พระองค์เป็นเรียกว่าอาหารมื้อสุดท้ายอาหารมื้อสุดท้ายของพระเยซูคริสต์ร่วมกับสาวกนะคะแต่พระองค์ก็บอกว่าให้เราทำพิธีนี้ จนกว่าพระองค์จะเสด็จกลับมา ฉะนั้นเราทำพิธีนี้วันนี้ก็เพื่อที่จะต้อนรับ น้องใหม่ของเราเข้าส่วนในพระกายของพระเยซูคริสต์นะคะ ขนมปังก็คือพระกายที่แตกหัก ที่พระเยซูคริสต์ได้ พระกายของพระองค์โลหิตไหลออกเพื่อล้างชำระบาปของเรา พระองค์ให้เราที่จะรับประทานร่วมกันพี่น้องยืนขึ้นดีไหมคะ เราจะรับประทาน ร่วมกันวันนี้เพราะว่าจะระลึกคิดถึงว่าความสนิทสนมในองค์พระเยซูคริสต์ด้วยกันเรารับประทานด้วยกันนะคะ เมื่อรับประทานแล้ว พระองค์ก็ทรงหยิบถ้วยด้วยอาการอย่างเดียว และพระองค์ทรงตรัสว่าถ้วยนี้คือพันธสัญญาใหม่ โดยโลหิตของเรา เมื่อท่านดื่มจากถ้วยนี้เวลาใด ก็ให้ดื่มเป็นที่ ระลึกคิดถึงเราให้เราดื่มด้วยกันนะคะ พี่น้องยังยืนอยู่นะคะจะอธิษฐานนะคะอธิษฐานร่วมกันบ้าง ขอบคุณพระเจ้าสำหรับวันนี้ที่เราได้มีการเฉลิมฉลองวันระลึกคิดถึงวันฟื้นคืนพระชนม์ของพระเยซู เราได้มีส่วนในพิธีมหาสนิทนี้ที่ระลึกคิดถึงว่าเมื่อ 2,000 ปีที่ผ่านมานั้นพระองค์ ได้ทรงสิ้นพระชนม์ไถ่บาปของเรา และพิธีนี้ก็เป็นพิธีมหาสนิทที่เราจะเข้าสนิทสนมในพระกายของพระเยซูมากขึ้น และเมื่อเรารับพิธีนี้ทุกครั้งเราจะระลึกคิดถึงการประกาศการวายพระชนม์ขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าจนกว่าพระองค์จะเสด็จกลับมา เราอธิษฐานทุกสิ่งนี้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนพี่น้องนั่งครับ โอเคนะคะ พิธีบัพติศมาก็เป็นที่ สิ้นสุดแล้วนะคะอีกครั้งหนึ่งให้เราปรบมือต้อนรับลูกของพระเจ้าคนใหม่นะคะ แล้วก็ในอันนี้ก็เป็นการ มีใบประกาศนียบัตรให้กับ คุณสมพงษ์แต่ว่าภาษาอังกฤษว่าพอเมฆดารา ได้รับบัพติศมา ในวันนี้เดือน3 มาร์ชวันที่31ในปี 2024 ที่คริสตจักรพระกิตติคุณ ได้รับบัพติศมาในนามแห่งพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์ตามคำสั่งของพระเยซูคริสต์ มอบใบ ประกาศนียบัตรนี้ให้กับพงษ์นะคะเอาไว้เป็นหลักฐานว่าได้รับบัพติศมาที่คริสตจักรพระกิตติคุณในวันนี้นะคะพี่น้องเราจะยืนขึ้นร่วมกันเนาะ เราจะร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้า หลังจากนั้นแล้ว อยากให้พี่น้องออกมาแสดงความยินดีกับพงษ์เนาะ และเราจะถ่ายรูปร่วมกัน
สรรเสริญพระเจ้า ผู้ อำนวยพร สรรเสริญพระเจ้า ประชากร สรรเสริญองค์พระบิดา ประ สรรเสริญพระวิญญาณบริสุทธิ์
ขอพระคุณความรักที่มาจากพระเจ้า การทรงช่วยเหลือที่มาจากองค์พระเยซูคริสต์และการเล้าโลมใจที่มาจากองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้า สถิตท่ามกลางประชากรของพระองค์ในวันนี้และวันต่อไป ลูกอธิษฐานทุกสิ่งนี้ขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมนปรบมือสรรเสริญพระเจ้าจะให้ครอบครัวมาก่อนนะคะ ดีไหมคะครอบครัวออกมาก่อน ครอบครัวออกมาเลยนะคะครอบครัวมา